นั่นแสดงว่าเรากําลังตะโกนพร้อมกันหนึ่งคน3ามคน5้าคน10คนเรากําลังตะโกนพร้อมกันค่ะแล้วเสียงของเรามันจะดังมากกว่าที่เราตะโกนคนเดียวเขา้าใจหรือยังทุกคนคะคีนี้ครูได้มาเมื่อ 3- 4สี่ปีที่แล้วปีแรกค่ะครูทำงานคนเดียวโคตรเหนื่อยนะคะโคตรเหนื่อยคิดคนเดียวทําคนเดียวตะโกนคนเดียวค่ะเพราะสร้างภาพอยู่คนเดียวว่าอุ้ยฉันขายดีฉันขายปังฉันขายได้ฉันมีทีมงานฉันส่งตรงนั้นฉันส่งตรงนี้ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปอะไรอย่างนี้นะคะแต่พอครูค่ะเฮ้ยตะโกนคนเดียวเหนื่อยเว้ยเริ่มที่จะหาคนมาร่วมตะโก,ดกนด โอ้โหสายต่างประเทศมาสายสุขภาพมานู่นนี่ทุกคนเห็นอะไรหรือยังนี่แหละที่ครูกําลังจะบอกคุณว่าทําไมเออทําไมถึงแม้ว่าแบรนด์ไหนจะดังครูถึงไม่ได้แบบไม่ได้หัวไม่ได้ห้ามจะไปขายไม่ได้ว่ากันทุกคนครูไม่เคยว่าเพราะมันเป็นอิสระของคุณมันเป็นเงินของคุณมันเป็นทรัพย์ของคุณแล้วมันเป็นชีวิตของคุณครูไม่มีสิทธิห้ามใครแต่แค่ครูหวังดีว่าวันนี้คุณรู้คีย์หรือยังอะทําไมคุณจะขายได้ถ้าวันนี้คุณไม่มีมวลพลังงานรวมแน่นอนคุณขายจะเสียงของคุณมันไม่ดัง นะคะทำไมเจ้าของแบรนด์นั้นดังมากปังมากขายดีมากโอ้ยยอดขายร้อยล้านยอดขายพันล้านไทยในเวลาวันเดียวยอดขายร้อยล้านไทยในเวลาวันเดียวทุกคนเขาตะโกนกี่คนล่ะเขาตะโกนกี่คนเขาตังโนโอยขับบนันขับเมืองครับคืออันนี้เราใช้ภาษาที่ให้คุณเข้าใจง่ายเฉยๆนะจริงๆเขาไม่ได้ตะโกนขอตังหน่อยหรอกเขาตะโกนว่ารวยอย่างเงี้ยค่ะเออนะคะทุกคนคะแล้วคุณอะไปซื้อของมามแบรนด์นี้ขายดีขายปังอะ เจ้าของรวยเป็นพันล้านหมื่นล้านเจ้าของสร้างโรงงานเจ้าของรวยมากแล้วคุณก็ไปเปิดไปซื้อมาแต่คุณไม่เคยรู้เลยว่าคุณจะตะโกนยังไงอ่ะคุณตะโกนอยู่คนเดียวอ่ะเขาขายเป็นพันล้านหมื่นล้านร้อยล้านไทยในวันเดียวหมื่นล้านอะไรก็ตามแต่เพราะคุณไม่รู้หรอกว่าตะโกนดังขนาดไหนเขาใช้อะไรตะโกนเขาใช้ไมโครโฟนใช้สื่อใช้ทุกสิ่งอย่างแต่พอมาถึงคุณปุ๊บกอตั้งน้อยกอตั้งน้อยกอตั้งน้อยสินค้าวางท่วมหัวกอตั้งน้อยอยู่คนเดียว แล้วคุณไม่ออกมาขายไม่ออกมาไลน์ไม่ออกมาทำเขาสนใจไหมเขาไม่สนใจไม่มีใครสนใจหรอกค่ะทุกแบรนด์นั่นแหละเพราะเขาถือว่าเขาตะโกนแล้วเหลือแค่คุณเวลาคุณรับมาคุณตะโกนหรือเปล่าคุณคุณไม่ได้นั่งเทียนขายนะคะจะแม้ออนไลน์ทั้งลายเออคุณซื้อสินค้ามาคุณต้องตะโกนอ่ะกูมีอ่ะสิค้ากูมีอ่ะเข้าใจไหมอันนี้เปิดมาเขาตะโกนอยู่นะคูตะโกนคนเดียวอ่ะทุกคนคุณตะโกนคนเดียวอ่ะนะคะ ฉันมีของนะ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 ไม่ได้เล่าใจไม่ได้รู้สึกว่าเออไม่ใช่แค่มึงมีคกเ็เห็งเขามีกันทั่วโลกเออแล้วเราทําไงหาคนสิคุณออกมาหาคนของเราครูมันไม่ได้ง่ายอย่างที่ครูคิดนะทุกคนครูอ่ะโซโอโอ,โอ,โอนมาเข้าปีที่ห้าแล้วค่ะ